สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับ ครับเช้ามื้อนี้ก็อากาศดีสดใส ผมว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งกล้วยนะครับบ่ทันได้ตัดอยู่ สิพาไปสำรวจรอบบ้านบ่ได้สำรวจรอบเบิดหรอกสำรวจอยู่บริเวณแถวหน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้องอากาศดีหลาย เสียงได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาติ เสียงไก่ขัน หลายอย่างนะครับ เป็นอิหยังที่ดีเลย ครับเราก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับ พี่น้องครับ เอาเพิ่นเอาเขียดมาส่งเมื่อคืนเพิ่นไปไต่เขียดนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง มีแต่เขียดโม่เด้อครับ
โม่บ่หลายหรอก
เขียดโม่เด้อครับเบิ่ง
บ่เห็นกูลงจับ
เขียดโม่เห็น มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ก็แสดงถึงความเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับก็กินกบกินเขียด กินปูกินปลา กินเอียนเนาะแม่ กินไปเบิดคนอีสาน กินงูหมู่นี่ก็ยังกินบางคน แล้วแต่คน คนอีสาน กินไปเบิด เพื่อความอยู่รอด
เรื่องชีวิต
เลี้ยงชีวิต ครับนี่ก็เป็นบริเวณข้างหน้าบ้านนะครับข้างหน้าบ้านผมก็สิมีต้นทองอุไรครับ เขากำลังออกดอก ต้นทองอุไรนะครับกำลังออกดอกงาม ต้นบ่ทันใหญ่ก็สิมีเป่งนะครับบักเป่งป่าเป่งดงนี่แหละครับ ที่เขาเอาใบมันมาเฮ็ดคันฝอยครับ ข้างหน้าบริเวณบ้านของคนอีสานก็สิเป็นแนวนี้ล่ะครับ มีกล้วยมีอิหยังเป็นพืช นี่ก็สิเป็นเทิงเรือนผมนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยผมก็นอนอยู่เทิงเรือนพู้นล่ะ แต่ตอนนี้นอนอยู่ตาราง อยู่ลุ่มนะครับ นอนอยู่ลุ่ม นี่อีแม่ใหญ่เพิ่นเคี่ยวหมาก <laughs> แม่ลองบอกวิธีเคี่ยวหมากเบิ่ง
ห่วยสิบอกจั่งใด
เขาเฮ็ดจั่งใดแหน่วิธีเคี่ยวหมาก
วิธีเคี่ยวหมากมันมาสิยากเว้ย
เขาก็เอาอิหยังแหน่มีอันนั้นมีวัตถุมีอิหยังแหน่วิธีเคี่ยวหมากก็สิมีแกงคูน
มีแกงคูนมีหมาก มีพลูมีปูน
แกงคูน นี่เบิ่งครับก็สิเป็นพลูเหลือง
แก้มพล
พลูเหลืองกับพลูอันเขียว
ู
แม่พลูเหลืองกับพลูเขียวมันแตกต่างกันจั่งใด พลูใดแซ่บกว่ากัน
พลูเหลืองมันก็เขี้ยวแดง
บ่
เออเขี้ยวแดงกว่ากันอยู่
ถ้าพลูเขียวมันสิเป็นหยัง
พลูเขียวมันก็แดงคือกันอยู่ แต่มันบ่แดงปานใด
นี่ก็สิเขาเอิ้นว่าอิหยังก่อแม่ ครกน้อยบ่
ครกน้อย
แล้วก็มีดสะนากครับ เบิ่งมีดสะนาก แม่โซ่มีดสะนาก
มีดปาดหมากนี่
ครับ เขาเอิ้นมีดสะนาก ไสแนวตำเจ้าคือบ่อันนั้น หมากขมมีบ่
บ่ บ่มี
ครับ บริเวณเฮือนผมก็สิประมาณนี้ล่ะครับ บริเวณทาง นี่คือบริเวณด้านทิศตะวันออก เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวน สวนแม่ผม บ่เห็นแมงม่วงกะเล่นแล้ว แมงม่วงกะเล่นมันหนีไปไสแล้ว มันไปเป็นผีเสื้อละบ่ นี่ก็สิเป็นสวนที่ปลูกไว้บ้านนะครับ สวนผักเล็กๆ ปลูกพอได้ใส่ต้มใส่แกง มีผักอีตู่นำเด้อครับ เบิ่ง ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าใบแมงลัก ก็สิมีผักสะระแหน่ ผักอีสะระแหน่หรือผักอันนั้นก็ได้นะครับ เอิ้นได้สองชื่อ ผักอีโป้ ผักสะแยะ ผักหอมบัวนะครับ ผักชีกำลังเกิด ผักชีป้อม แล้วก็ผักหอมเปรย์ ภาษาไทยเขาเอิ้นผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่งนะครับ ครับ เบิ่ง นี่ก็สิเป็นพืชเมืองหนาว เป็นต้นพลัมนะครับ หรือต้นไหน ตอเอพริคอตนะครับ เป็นตอเอพริคอต เป็นบริเวณนั้นก็สิเป็นไม้เมืองหนาวเบิด สิมีแอปเปิล แล้วก็ข้างบักแบล็คเบอร์รี่อยู่หั่นนั่น นี่ก็เป็นดอกเข็มหั่นล่ะพี่น้อง อากาศดี สิพาไปเบิ่งอีกบ่อนหนึ่ง หั่นก็สิเป็นพุทธรักษา แล้วก็ผักขานะครับ ภาษาไทยเอิ้นชะอม แล้วก็ใบผักชูรสหรือผักชายานะครับ เห็นบ่ครับ ไปกับเบิ่งอีกบ่อนกันเลย พี่พลูครับพี่น้อง พลู เบิ่งพลู ใบพลูอยู่หั่น จะพามาเบิ่งกล้วยอีกเทื่อหนึ่งครับ มาเบิ่งกล้วย บ่ทันได้ตัดดอกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อน พลูอีกต้นนี้ก่อน ครับ เบิ่งพลูอีกต้น โอ้ย มีนายพรานครับ มากาง มาชักใยไว้นี่ เห็นบ่พี่น้อง นายพราน ต้องย่างระวังเด้อ เขาชักใยไว้นี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ พลู ปลูกใส่กับต้นบักม่วง เห็นน้อยๆอยู่นี่คือเบี้ยกระทกรกเด้อครับ ปลูกเพื่อว่ากกไม้นี่เพื่อว่าให้เขาขึ้นนะครับ เลื้อยขึ้น บัดนี้เราก็สิเป็นการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดเด้อครับ กระทกรกก็จะขึ้นเทิงนี้ยามแล้วก็ออกให้ผลผลิตให้เราได้กินนะครับ เบิ่งผมกล้าเอง กล้าบ่ยากครับพี่น้องกล้าคือจั่งดาวเรืองนี่ล่ะหว่านไว้ แล้วก็รดน้ำ ครับ มีแต่กล้วยผมปลูก นั่นครับ เบิ่งครับพี่น้องกล้วยบ่ทันได้ตัดอยู่เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเด้อครับ มีแต่ธรรมชาติ โอบล้อมรอบ พร้าวน้ำหอม ก็สิบ่พาสำรวจเบิดดอกสิพาสำรวจแต่อยู่ทางหน้านี่ล่ะ นี่ก็สิเป็นกล้วยอีต๊อ ลักษณะใบก็สิมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์คือมีสีชมพูอยู่นี่บ่คือกล้วยอื่นใด กล้วยตัวนี้ก็บ่ทันอันนั้นแก่พอตัดดอก ครับ เบิ่งพี่น้อง กล้วยมันกำลังจะใหญ่ ครับนี่ก็คือ ผักกระโดนน้ำนะครับผักกระโดนน้ำแต่กี้เป็นต้นใหญ่แรง ผักกระโดนน้ำเราเอาไปใส่กับ เขาเอิ้นว่าอิหยัง ตำกุ้งป่นกุ้งบ่กินกับลาบกับป่น ผักกระโดนน้ำ ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าต้นจิกเด้อครับ ดอกเขาก็สิเป็นย้อยงามๆ เบิ่งครับ มีแต่ธรรมชาติแถวนี้ ต้นกล้วยนี่ผมก็ปลูกเองครับ ช่วงหน้าแล้งกล้วยก็เหลือบ่หลายเครือดอก ไก่ก็เหลืออยู่สองสามตัว เบิ่งหมากส้มโอก่อน นี่ก็แบล็คเบอร์รี่เด้อแต่ว่ามันบ่งามครับ มันบ่งาม เบิ่งบักส้มโอหน่วยมัน เบิ่งหน่วยบักส้มโอ ได้กินหลายรอบแล้วล่ะ หน่วยเขา บริเวณใต้ถุนบ้าน หั้นก็สิเป็น เล้าภาษาไทยเขาเอิ้นว่ายุ้งฉางนะครับ เล้าข้าวที่เก็บข้าว กล้วยน้ำว้า พาไปพี่น้องไปเบิ่งอันนี้อีกก่อน เบิ่งพี่น้อง กล้วยกกนี่เบิ่งมันจักมันเป็นหยัง <laughs> ถืกด้วงกินใบจนสิเบิดจักโต หนึ่ง สอง สาม สี่บ่ ห้า ถืกด้วงกินใบ เฮือนผมมีหัวสิงไคหลายอยู่เด้พี่น้อง อ้อมบ้านเลย ข่า หัวสิงไค ข่ามีเบิด แล้วก็ใบบักหูด มะกรูด ภาษาไทยเขาเอิ้น ใบบักหูดครับ สูง สิกินแต่ละเทื่อตัดเอา <laughs> ครับ บริเวณรอบก็สิประมาณนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณผู้ที่รับชมแล้วก็ผู้ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ